สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เรียนภาษาไทยกับคุณครูกิตติมาในวันนี้นะคะ จะนำเสนอเรื่องคำคล้องจองนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คำคล้องจองนะคะ คำคล้องจองก็คือคำที่มีเสียงสระเดียวกัน และมีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกัน อาจจะมีหรือว่าไม่มีวรรณยุกต์ก็ได้นะคะ เมื่ออ่านแล้วนะคะจะเกิดเป็นเสียงจังหวะมีความไพเราะนะคะ เพราะฉะนั้นคำคล้องจองก็คือคำที่มีเสียงสระเดียวกัน ตัวสะกดเดียวกันนะคะ แต่วรรณยุกต์อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ค่ะ มาดูคำคล้องจองกันนะคะ คำคล้องจองแบ่งออกได้เป็นสองชนิดด้วยกันนะคะ แบบแรกเราเรียกว่าคำคล้องจองที่มีตัวสะกด แบบที่สองคือคำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ แบบที่หนึ่งก่อนค่ะ คำคล้องจองที่มีตัวสะกดหนึ่งพยางค์นะคะ ตัวสะกดจำได้ไหมคะ อ่ะ ตัวสะกดก็คือพยัญชนะที่อยู่ด้านหลังแบบนี้ใช่ไหมคะ เราทุกคนเคยเรียนเรื่องของตัวสะกดมาแล้ว เพราะฉะนั้นคำคล้องจองที่มีตัวสะกดหนึ่งพยางค์นะคะ ก็คือตัวหน้ามีตัวอะไรเป็นตัวสะกด สระอะไร ข้างหลังก็จะมีสระและก็ตัวสะกดตัวนั้นเช่นเดียวกัน เช่นคำว่างาน มีสระอากับนอหนูเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ คล้องจองกับคำว่าบ้าน ซึ่งมีสระอานอหนูเป็นตัวสะกดเช่นเดียวกัน ส่วนวรรณยุกต์ไม่มีความจำเป็นนะคะ จะมีหรือไม่มีก็ได้ งานคล้องจองกับคำว่าบ้าน ทิ้งคล้องจองกับคำว่าลิง เพราะทิ้งมีสระอิและงองูเป็นตัวสะกด ลิงก็มีสระอิและงองูเป็นตัวสะกดเช่นเดียวกันค่ะ ต่อนะคะ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ก็คือเราสนใจเฉพาะ เราสนใจเฉพาะตัวที่เป็นอะไรคะลูก สระอย่างเดียว ถ้าไม่มีตัวสะกดคือเราดูสระนะคะ อย่างเช่นกา คล้องจองกับคำว่าป่า เพราะกามีสระอาเป็นสระใช่ไหมคะ ที่ผสมอยู่ ป่าก็มีสระอาเช่นเดียวกัน งู คล้องจองกับคำว่าหนู เพราะงูมีสระอูนะคะ แล้วก็หนูก็มีสระอูผสมอยู่นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คำคล้องจองสองพยางค์นะคะ คำคล้องจองสองพยางค์เนี่ยจะมีพยางค์ที่สองของกลุ่มคำมาคล้องจอง ต่อกับคำที่หนึ่งของคำต่อมานะคะ หรือสรุปสั้นๆว่าคำสุดท้ายของตัวแรกจะไปคล้องจองกับคำที่หนึ่งของตัวต่อมานั่นเองนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ ค่ะ ตัวอย่างของคำคล้องจองสองพยางค์เห็นไหมคะที่ครูกิตบอกคำสุดท้ายของตัวแรกจะไปคล้องจองกับคำแรกของวรรคต่อมา อันนี้เรียกว่าวรรคที่หนึ่งนะคะ อันนี้เรียกว่าวรรคที่สอง เราจะดูอย่างไรลูก ดูตัวสุดท้ายเป็นหลักนะคะ เช่นดีดสี ตัวสุดท้ายของคำนี้คือคำว่าสี สี ลงผสมด้วยสระอีใช่ไหมคะคำที่หนึ่งก็จะต้องเป็นคำที่เป็นสระอี คุณครูก็เลยใช้คำว่าตีเป่า เห็นไหมคะ ดีดสี ตีเป่า ถ้าเราจะมาต่อใช่ไหมลูก ตัวต่อมาก็ต้องเป็นสระอะไรคะ สระเอานั่นเองนะคะ อาจจะอะไรคะ ดีดสี ตีเป่า อะไรคะ เบาดี ได้หมดเลย แล้วแต่เราจะเพิ่มไปนะคะ ต่อมาค่ะ คำคล้องจองสองพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกด ก็ดูที่สระเหมือนเดิมเห็นไหมคะ ตัวสุดท้าย ต้นไม้ผสมด้วยสระไอ คุณครูกิตก็ต่อด้วยใบหญ้า สระไอเช่นเดียวกัน ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสระไอไม้มลายเหมือนกันนะคะ จะเป็นสระไอไม้ม้วนหรือไอไม้มลายก็ได้ ถ้าครูกิตจะต่อตัวต่อไปก็ต้องเป็นสระอะไรคะลูก สระอาใช่ไหมคะ อาจจะเป็นต้นไม้ ใบหญ้า ป่า กว้าง ได้หมดเลยค่ะ นี่คือลักษณะของคำคล้องจองสองพยางค์นะคะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างของคำคล้องจองสองพยางค์ลองดูนะคะ พระจันทร์ ตัวการันเราไม่ต้องสนใจใช่ไหมคะ เราไปสนใจที่สระคือสระอะ แล้วก็ตัวสะกดคือนอหนูใช่ไหมคะ สระอันนั่นเอง คุณครูกิตขอเรียกว่าสระอันนะคะ ต่อไปมันจะต้องคล้องจองกับสระอันเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ จันไปคล้องจองกับคำว่าวัน พระจันทร์ วันเพ็ญ ต่อไปก็ต้องเป็น สระ ถ้าพูดกันภาษาในการแต่งกลอนเรียกว่าสระเอ็น ก็คือสระเอะบวกด้วยนอหนูใช่ไหมคะ พระจันทร์วันเพ็ญ อะไรดีคะ อ่า เต็นท์ อ่า เต็นท์นอนได้ไหมคะ ได้ แล้วแต่เราที่จะเติมลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ คำคล้องจองสามพยางค์ลูก คำคล้องจองสามพยางค์ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีพยางค์ที่สามของตัวแรกจะคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งของคำต่อมานะคะ ใกล้เคียงกันเลยกับสองพยางค์ ดูที่คำสุดท้ายแล้วก็คำที่หนึ่งของวรรคต่อไปนะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันลูก กลิ่นเย้ายวน ยวนนี่คือพยางค์ที่สามใช่ไหมคะ จะต้องไปคล้องจองกับพยางค์แรก สระอวนก็คือสระอัวนอหนู นี่ก็สระอัวนอหนูใช่ไหมคะ ยวนคล้องจองกับคำว่าชวน กลิ่นเย้ายวน ชวนหลงไหลนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ผักสวนครัว สระอัวใช่ไหมคะ ตัวสุดท้ายลงท้ายด้วยสระอัว ตัวแรกของวรรคต่อมาก็ต้องเป็นสระอัว ผักสวนครัว รั้วกินได้นะคะ ต่อมาค่ะ เช้าวันใหม่ คำสุดท้ายคือสระไอ เมื่อจะให้เป็นคำคล้องจอง ตัวแรกของวรรคต่อมาก็ต้องเป็นสระไอนะคะ เช้าวันใหม่ข้อคล้องจองกับใจเบิกบานนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ถือว่ายากที่สุดแล้วนะคะ คือคำคล้องจอง สี่พยางค์ ต่างจากคำคล้องจอง หนึ่ง หรือ สอง และ สาม พยางค์ตรงไหน ตรงที่คำคล้องจอง สี่ พยางค์นะคะ ตัวสุดท้ายของวรรคแรกจะไปสัมผัสกับคำที่หนึ่งหรือคำที่สองของวรรคต่อมาก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคำที่หนึ่งเสมอแล้วนะคะ ลองมาดูกันนะคะ เอาละค่ะลูก ตัวอย่างคำคล้องจองสี่พยางค์นะคะ บ้านใกล้เรือนเคียง ตัวสุดท้ายคือสระเอียง ก็คือสระเอียงองูใช่ไหมคะ จะคล้องจองกับคำที่หนึ่งหรือคำที่สองก็ได้ ไม่บังคับนะคะว่าจะต้องเป็นคำที่หนึ่งเสมอแล้ว บ้านใกล้เรือนเคียง ไปคล้องจองกับร่วมเรียงเคียงหมอน เคียง ไปคล้องจองกับคำว่าเรียง เห็นไหมคะลูก ตำแหน่งอยู่ตำแหน่งที่สองแล้วนะคะ ไม่ใช่ตำแหน่งที่หนึ่ง ต่อมาค่ะ ร้องรำทำเพลง ตัวสุดท้ายของวรรคแรกนะคะ ตัวสุดท้ายของวรรคแรกคือสระเอง ก็คือสระเอกับงองูใช่ไหมคะ ไปคล้องจองกับคำว่า ครื้นเครงสุขสันต์ เครงก็สระเององูเช่นเดียวกันเห็นไหมคะ แล้วคำว่าเครงก็อยู่ตำแหน่งคำที่สอง เห็นไหมคะ จะคล้องจองคำที่หนึ่งหรือสองก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ เรือล่มในหนอง คำสุดท้ายคือสระออง สระอองก็คือสระอบวกด้วยงองูเห็นไหมคะ ไปคล้องจองกับคำว่าทองจะไปไหน ทองสระอกับงองูเช่นเดียวกัน แต่ตำแหน่งของคำว่าทองนั้นอยู่คำแรกของวรรคเห็นไหมคะ ได้หมดเลยจะอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งหรือสองก็ได้ เอาละค่ะลูก ในการแต่งคำคล้องจองนะคะ นอกจากการเลือกคำให้เสียงคล้องจองกันแล้วนะคะ นักเรียนต้องดูเนื้อเรื่องด้วยนะคะลูก เพราะว่าการแต่งคำคล้องจองเนี่ยเป็นพื้นฐานในการแต่งคำประพันธ์ประเภทกลอนนะคะ ถ้านักเรียนแต่งคำประพันธ์ประเภทกลอนสี่เราก็ต้องอาศัยความรู้เบื้องต้นของการแต่งคำคล้องจองแบบสี่พยางค์นั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูกิตจะส่งลิงก์เรื่องของการแต่งกลอนสี่ให้นักเรียนได้ศึกษาอีกครั้งนะคะ อย่าลืมค่ะ ศึกษาเนื้อหาจากที่คุณครูกิตสอนแล้ว ทำใบงานที่คุณครูกิตมอบให้ และอย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบที่คุณครูกิตส่งลิงก์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูกิตลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ